สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าผู้นำยูเครนนั้นเตรียมเดินทางไปหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในสัปดาห์นี้นะครับ หลังขอปรับแก้ไขแผนสันติภาพที่สหรัฐเสนอหลายข้อ ถอดข้อเรียกร้องที่รัสเซียต้องการมากที่สุดออกไปบางประการ ในขณะที่ทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียแถลงนะครับว่ารัสเซียเองนั้นยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆ เกี่ยวกับการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐ ยูเครนและก็ประเทศในยุโรปซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบไตรภาคีที่กรุงเจนีวาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา รายละเอียดของเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสาร ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวัน ที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ เว็บไซต์ข่าวเดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษรายงานนะครับว่าร่างแผนสันติภาพเดิม ยี่สิบแปด ข้อที่มีรายงานว่ากิริล ดมิทรีเยฟ ทูตพิเศษของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซีย ร่วมกันร่างกับทางด้านสตีฟวิสคอฟทูตพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เมื่อเดือนที่แล้ว โดยกำหนดให้ยูเครนถอนทหารออกจากเมืองที่ยึดครองในภูมิภาคดอนบาส จำกัดขนาดกองทัพและไม่เข้าร่วมกับนาโต้ถูกปรับแก้อย่างมีนัยสำคัญ ระหว่างที่คณะผู้แทนสหรัฐที่นำโดยมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐกับฝ่ายยูเครนนำโดยทางด้านอันเดรเยอร์มัก หัวหน้าคณะทำงานของประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้พบเจรจากันที่นครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาจนล่าสุดร่างแผนยุติสงครามประกอบไปด้วย สิบเก้า ข้อเท่านั้น สอดคล้องกับที่ทางด้านวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวก่อนหน้านี้ว่าหลังการประชุมที่นครเจนีวาแผนสันติภาพลดลงหลายประเด็นไม่ใช่ ยี่สิบแปด ข้ออีกต่อไปเนื้อหาที่ถูกต้องหลายเรื่องถูกผนวกเข้าไปในกรอบการเจรจาและบอกว่าประเด็นอ่อนไหวจะต้องนำไปหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ซึ่งสื่อหลายสำนักรายงานตรงกันว่าเซเลนสกี้นั้นจะเดินทางไปพบกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่สหรัฐในสัปดาห์นี้ ยูเครนและพันธมิตรยุโรปยืนกรานว่าแนวรบณปัจจุบันจะต้องเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการหารือเรื่องดินแดนพวกเขาไม่สามารถยอมรับดินแดนที่ถูกยึดไปโดยกองทัพรัสเซียได้และยูเครนควรมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เองว่าจะเข้าร่วมกับสหภาพยุโรปหรือนาโต้หรือไม่ทั้งหมดนี้จะเป็นเงื่อนไขที่รัสเซียต้องการยับยั้งหรือตั้งเงื่อนไข เซอร์เกย์ คริสลิเซียรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศคนหนึ่งของยูเครนบอกกับ Financial Times สื่ออังกฤษว่าประเด็นเหล่านี้ถูกใส่ไว้ในวงเล็บให้ทรัมป์และเซเลนสกี้ตัดสินใจในภายหลัง หลังการประชุมที่เจนีวามาโกรูบิโอได้ให้ข่าวว่าการเจรจาระหว่างสหรัฐกับยูเครนคืบหน้าอย่างมากด้านคณะผู้แทนของยูเครนกลับจากเจนีวาสรุปผลเจรจาให้เซเลนสกี้รับทราบเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าแผนสันติภาพเวอร์ชันล่าสุดสอดคล้องกับความเป็นจริงมากขึ้นอีกด้านหนึ่งนั้น เซเลนสกี้ยังได้โทรศัพท์พูดคุยกับทางด้านรองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐอเมริกาเพื่อขอให้ประเทศในยุโรปมีส่วนร่วมกับกระบวนการเจรจาด้วยซึ่งรายงานกันว่าเจดีแวนนั้นตอบตกลง ด้านรัสเซียส่งสัญญาณพอใจร่างข้อเสนอดั้งเดิม ยี่สิบแปด ข้อในภาพรวมแต่ไม่เห็นด้วยทั้งหมดทางด้านยูริอุชาคอฟที่ปรึกษานโยบายต่างประเทศสำคัญของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกว่ามีหลายข้อที่ยอมรับได้แต่อีกหลายเรื่องที่จะต้องหารือกันแบบลงรายละเอียดที่สุดและทบทวนกันทุกฝ่ายแต่สำหรับข้อเสนอคู่ขนานจากยุโรปที่สำนักข่าวรอยเตอร์อ้างว่าเห็นร่างนี้แล้วโดยมีการเปลี่ยนข้อเรียกร้องสำคัญที่เกี่ยวกับดินแดนและการเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้นั้นทางด้าน ยูริอุชาคอฟพูดชัดเจนว่าไม่สร้างสรรค์อย่างสิ้นเชิงและไม่ใช่สำหรับรัสเซียซึ่งเป็นสัญญาณว่าข้อเสนอที่ว่าด้วยกันเหลือ สิบเก้า ข้อรัสเซียอาจจะไม่ยอมรับเช่นเดียวกัน ในขณะที่ทางด้านฟรีดริช เมิร์ซนายกรัฐมนตรีของเยอรมนีก็บอกว่าทั้งยุโรปและรัสเซียต้องมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ขั้นตอนต่อไปคือรัสเซียต้องร่วมเจรจาขณะที่ยุโรปต้องสามารถให้ความเห็นชอบในประเด็นที่ส่งผลกระทบต่อผลประโยชน์และอธิปไตยของยุโรปเช่นกัน การเจรจาเป็นกระบวนการที่ยั่งยืนเขาจึงไม่คาดหวังว่าจะเห็นความก้าวหน้าในสัปดาห์นี้ ในขณะเดียวกันนั้นดมิตรีเปคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียแถลงนะครับว่ารัสเซียยังไม่ได้รับข้อมูลใดๆเกี่ยวกับการเจรจาที่เกี่ยวข้องกับสหรัฐยูเครนและประเทศในยุโรปซึ่งจัดขึ้นในรูปแบบไตรภาคีณกรุงเจนีวา การเจรจาระหว่างผู้แทนจากสหรัฐสหภาพยุโรปและยูเครนที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาเมื่อถูกถามว่ารัสเซียได้รับการแจ้งเกี่ยวกับผลลัพธ์การเจรจาที่กรุงเจนีวาหรือไม่ดมิตรีเปสคอฟตอบว่ายังไม่ได้รับข้อมูลใดๆในขณะนี้ เขากล่าวเพิ่มเติมด้วยว่ารัสเซียยังไม่ได้รับทราบถึงร่างข้อความแผนสันติภาพที่ได้ถูกจัดทำขึ้นในการเจรจาที่กรุงเจนีวาด้วยเช่นเดียวกันเราไม่ทราบว่าผู้นำของ ยูเครนจะเดินทางไปสหรัฐหรือไม่สิ่งที่จะมีการหารือคืออะไรหรือมีการร่างข้อความใดขึ้นมาที่กรุงเจนีวาเรายังไม่มีข้อมูลดังกล่าวในเวลานี้ ตามการรายงานก่อนหน้านี้ว่าโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้อาจเดินทางไปสหรัฐในสัปดาห์หน้า เพื่อเข้าหารือกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อประสานแผนการแก้ไขข้อความขัดแย้งอย่างไรก็ตามการเดินทางครั้งนี้ขึ้นอยู่กับผลลัพธ์ของการเจรจาที่ดำเนินอยู่ในกรุงเจนีวาดมิตรีเปคอฟนั้นยังแนะนำให้รอรับข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงใดๆที่อาจเกิดขึ้นกับแผนการยุติความขัดแย้งระหว่างสหรัฐด้วยกัน ก่อนหน้านี้ฝ่ายบริหารของสหรัฐเคยระบุว่า กำลังดำเนินการจัดทำแผนความยุติขัดแย้งแต่ยังไม่เปิดเผยรายละเอียดเนื่องจากว่ากระบวนการนั้นยังคงอยู่ระหว่างการดำเนินการ ด้านรัสเซียนั้นเน้นย้ำว่ารัสเซียยังคงเปิดกว้างต่อการเจรจาและยังคงยึดมั่นในกรอบแนวทางที่เคยมีการหารือที่แองเคอเรจที่ 阿拉สกาดมิตรีเปคอฟบอกว่าเรายังไม่เห็นแผนใดๆในขณะนี้เราอ่านเฉพาะคำแถลงที่ระบุว่าหลังการหารือที่กรุงเจนีวามีการปรับปรุงบางประการกับฉบับที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เราจะรอต่อไปเห็นได้ชัดว่าการเจรจายังคงดำเนินอยู่และคาดว่าจะมีการติดต่อไปในลำดับต่อไป ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้กล่าวในการประชุมความมั่นคงเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนว่าแผนของสหรัฐสามารถฟื้นเป็นพื้นฐานของการยุติสันติ ของการเริ่มต้นเพื่อที่จะ ดำเนินการสู่สันติภาพได้และระบุว่าข้อความดังกล่าวยังไม่ได้ถูกนำมาหารืออย่างเป็นสาระสำคัญกับรัสเซียในขั้นตอนนี้และชี้ว่าสาเหตุที่เป็นเช่นนั้นน่ามาจากการที่ฝ่ายบริหารของสหรัฐยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับยูเครนได้เนื่องจากว่ายูเครนและพันธมิตรยุโรปนั้นยังคงเชื่อมั่นว่าจะสร้างความพ่ายแพ้เชิงยุทธศาสตร์ให้กับรัสเซียในสนามรบได้ซึ่งปูตินระบุว่าจุดยืนของพวกเขาเป็นผลมาจากการขาดข้อมูลที่เป็นกลางเกี่ยวกับสถานการณ์จริงในพื้นที่ โฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียอย่างดมิทรี เปสคอฟนั้นก็ยังบอกนะครับว่ารัสเซียไม่ต้องการหารือแผนของสหรัฐเกี่ยวกับยูเครนผ่านสื่อมวลชนโดยมองว่าเรื่องนี้เป็นไปไม่ได้และไม่เหมาะสมอย่างที่เราเคยกล่าวว่าการดำเนินการหารือผ่านสื่อมวลชนเป็นสิ่งที่เราเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้และไม่เหมาะสมนั่นคือประเด็นแรกและเราไม่มีเจตนาที่จะทำเช่นนั้นดมิทรี เปสคอฟยังระบุว่าไม่ว่าจะมีการประชุมระหว่างผู้แทนของรัสเซียและสหรัฐในสัปดาห์นี้ก็ยังไม่มีรายละเอียดที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับการเจรจาที่อาจจะเกิดขึ้น การประชุมเพื่อข้อตกลงสันติภาพระหว่างผู้แทน รัสเซียและสหรัฐสามารถเกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้หรือไม่นั้นตอนนี้ดมิทรี เปสคอฟก็บอกว่า ยังไม่ได้รับเรื่องรายละเอียดทั้งหมดตรงนี้นะครับในขณะที่เขาย้ำเตือน กับผู้สื่อข่าวถึงถ้อยแถลงของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่บอกว่ารัสเซียยังคงเปิดกว้างสำหรับการติดต่อดังกล่าวในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลใดที่เป็นรูปธรรมเกี่ยวกับการเจรจากับเรานั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันผมจะมีเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 หรือว่าคุณผู้ชมนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ครับ